เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมนะตา Watsho กับเกม Granblue Fantasy นะครับผม ซึ่งวันนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อ How to รังแกเช่นเดียวกันครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเพราะว่าคราวนี้เราจะมารังแกบอสตัวไหนกันอ่ะครับตัวที่เราจะมาสู้วันนี้ก็คือในเกาะแรกนะครับผมเราก็ต้องไป อันสุดท้ายนะครับก็คือนาจานั่นเองครับผม ก็เป็นธาตุลมนะ เพราะงั้นก็ใช้ของเปิดธาตุลมจะใช้ไหนก็เท่าที่เรามีแล้วกันนะ เปิดได้วันละสองครั้งเหมือนกันนะครับ พวกประเภท ที หนึ่ง ก็เดี๋ยวส่วนปาร์ตี้ผมขอจัดแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวตัดมาเลยนะครับ เอาครับผมก็เซตปาร์ตี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ยังเป็น เลเวอร์แจ็คซึ่งดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ตัวละครจะไม่ใช่ตัว limit ตัวฟรีอยู่หนึ่งตัวด้วยซ้ำนะครับผม สิ่งที่ต้องเอาไปแน่นอนครับ ต้องมีกัน debuff นะ ซึ่งตัวฟรีตัวนี้มีแจกนั่นเองนะ แล้วก็ต้องมีตัวป้องกัน ซึ่งตัวป้องกันนี่อาเทนาไม่ใช่ limit แล้วเป็นตัวที่ดีมากมากๆ ถ้าใครไม่มีก็ถ้ามีตั๋วเซอร์ก็ลองหยิบมาใช้ดูนะครับ แล้วจะรู้ว่ามันเก่งมากๆเลยนะครับผม ส่วนอาวุธผมก็จะหยิบแบบสเปซสปะหน่อยแล้วกันนะ ก็มีบวกสองด้วย บวกหนึ่งเพราะว่าผมอยากให้พลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นิดๆ แล้วก็โมนาสูตรเพราะที่ผมต้องเก็บใส่ครบเพราะว่ามันจะมีผลกับคูณ summon ครับ เพราะอันนี้อยู่กับ ขึ้นอยู่กับจำนวนที่เราใส่อาวุธธาตุไฟนะครับ เพราะงั้นเหมือนเราต้องหาใส่ธาตุไฟครบเพื่อจะได้คูณหนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วน โมนาสูตรก็อย่าลืมเอาคาราบังขึ้นไป เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวนี้ก่อน นี่มัน limit เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ เปลี่ยนไปตัวง่ายๆโง่ๆหน่อยก็ได้เนาะ อ๋อนี่ไปก็ได้ สามหมื่นสามอ่ะ สามหมื่นสามก็ได้ ไม่เป็นไร ก็นี่จะเป็นการเพิ่มการธาตุลม นี่ก็การธาตุลมโจมตีธาตุไฟ อันนี้เป็นการ damage cut นะ พยายามหาตัวกันไม้ตายไว้เยอะๆนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ก็แน่นอน เราเปลี่ยนตัวนี้เป็น debuff เพราะว่าผมมีตัวกันแล้วนะ เคลียร์ตัวนี้ก็สามารถใช้เคลียร์ได้แค่เรากดไปก่อนได้ ส่วนตัวลบ buff ก็จะเป็นหน้าที่ของเซตานะ เพราะเซตาเรานี่ถือว่าเก่ง อันนี้ก็มี damage cut นะเพราะเราเก็บไว้ หาไม่ติดเพราะเรามีมิสเตอร์บิทที่ดีกว่า แต่เดี๋ยวผมจะไม่ใช้อีมิลแล้วกันนะ จะได้ยอมโดนให้ดูว่ามันมี skill debuff อะไรบ้างนะ โอเคมันไม่ตายนะ เพราะงั้นเราจะคัด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ
ハグしてあげる。これなら。
โอเค เป็นท่าบัฟดีว่าเฉยเห็นไหมครับ จะมีสถานะอยู่
体が。
ที่โดนก็จะมีใช้ skill ไม่ได้หนึ่ง turn def ลดลงสอง turn Def is low for fire damage ก็คือโดนธาตุไฟแรงขึ้นนะครับ เพราะตัวดาทาคุจะมีทั้งลมและไฟนั่นเองนะ ก็รอไปก่อน นี่ใช้ skill ไม่ได้รอ turn หน้าครับนี่ก็ตีไปเลย
勝利は我が手の中。
โอ้ได้น่าจะแรงหน่อยมั้งผมก็ใช้ของเทน่าแล้วกัน
守護の女神の加護を授けます。
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมว่ามันเบรกก่อนแน่นอนถ้าผมใช้จริง เพราะงั้นผมจะปล่อยนะ ไม่ให้มันไม่ให้มันเบรก เพราะมันเหลือแค่นี้ผมกลัวมันเบรก
これなら。
ก็ยังเป็นยิง debuff อย่างเดียวเลยนะครับ โอเค คราวนี้โดนทุกตัวเลย งั้นเราก็ใช้โรโบมิ Remove all buff from all for ทั้งศัตรูและเรา งั้นแสดงว่า debuff จะนับไหม เรามาใช้ดูไหมล่ะ อืม เอาออกแค่ไม่กี่อย่างเองนะ Double Attack Triple Attack แค่นั้นเองนะ ส่วนพวกที่เหลือนี่ไม่เอาออกเลย ไม่เป็นไร เราไปการทดลองให้ดูนะ
これなら。
さあ、力を示しなさい。
เพราะหลังจากนี้ครั้งนี้เราผมจะใช้จะกลายเป็นวิวแล้วนะ เพราะฉะนั้นมันจะ debuff ใส่ผมไม่ได้แล้วนะ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิด trigger ไม่ได้กันตายไม่เอ่ย โอ้โห เกือบตายเหมือนกัน เนี่ย เพราะเรามีการลดลด debuff เห็นไหม โดนลบการธาตุไฟ ก็ถือว่าต้องระวังนะ เบรกหายเร็วมาก เพราะเราตีแรงอะไร โอเค เดี๋ยวไม่ตายแล้วเราคิดว่าไม่ไหวเราก็กดสติ๊กเกอร์หนึ่งที จะได้ขวดฟ้ามาใช้นะครับ อ่ะ เรามี slow เรา slow สักตาก่อนไปกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะอยู่นะ
ハグしてあげる。
เพราะผมเอาไฟกันธาตุไฟเพิ่มขึ้น ไม่ได้ ต้องการธาตุลม เออ ถูกแล้วไม่มีทั้งลมแล้ว กันลมโจมตีไฟ โอเค แค่ลบ buff บอกแล้วถ้าเรามีวิวเราจะไม่มีปัญหากับไอ้ skill นี้เท่าไหร่นะ
行きますわよ。みんなが一緒なら大丈夫。
แล้วก็วิวซ้ำอีกทีหนึ่ง ไปก่อนดีกว่า ไก่ไวเบิร์ดช่วงท้ายไปแล้วมั้ย ที่ระวังอีกทีก็ต้องคือ ยี่สิบห้า นะ trigger ส่วนมากก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า ห้าสิบ ยี่สิบห้า ส่วนตัวพวก tier one จะรู้สึกจะมี สิบเปอร์เซ็นต์ อีกอันหนึ่ง
楽しいじゃん。焼き尽くしなさい。焼き尽くしなさい。
คราวนี้มีอาเซนโดแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ตายมัน กันอยู่แล้วก็กันเข้าอีก
女神に加護を授けます。
ซ้อนทับน่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
これ
นะแต่ถ้าการปุ๊บมันก็จะการได้เยอะเลยเพราะนี่ไปกี้เกือบร้อยอ่ะ
これで
これなら。さーて、ほん。
我が力に共鳴せよ。我が力の前にひれ伏しなさい。よし。シリウスローミネルバスラスト。
夢のように踊りましょう。
ปิ้ง เพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟเวลาเหลือ trigger สิบเปอร์เซ็นต์ มันน่าจะ random ป่ะนี่ไม่ควรเพิ่มธาตุลมมากกว่าตัวมัน ก็เกือบตึงนิดๆนะ สามหมื่นหกพัน แสดงว่ายัง ยังลดได้อีกนะ เดี๋ยวไว้ค่อยลดอีกทีในคราวหน้านะครับผม ก็ตัวละครก็จะประมาณนี้นะ ก็ไม่ใช่ limit เลยนะ ก็สามารถมีมีสิทธิ์ได้กันทุกคน เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไว้แล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดตัวไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งมาวิ่งนะครับ แล้วอีกอย่างคือต่อให้ไม่พร้อมเรามาวิ่งได้ โดยที่ว่าเราตีไปสักพักเราไม่ได้กด raid เพื่อเรียกคนอื่นมาช่วยนะครับ แต่อาจจะมีคนมาช่วยน้อยสักหน่อยนะครับผมตัวแบบนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา high level ก็ต้องเป็นตี้ที่จัดดีกว่านี้หน่อยเพราะต้องเดี่ยวนะครับ เอาละครับก็ set party เรียบร้อยแล้วก็จัดเต็มสักหน่อยเพราะอาวุธจะใช้ของดีหน่อย ก็ โดยรวมอยู่ที่พลังประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะ ถือว่าเยอะกว่าเมื่อกี้เท่าตัวเลย ส่วนมรสุมก็จัดเต็มนิดนึง อันนี้เป็นของอาคาลัมนะ จะบวกเลือดเข้าอีก ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดใครไม่มี เอส อาร์ เอาเป็น เอส อาร์ มาแทนก่อนก็ได้ เพราะจะได้เพิ่มเลือดอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนตัวละครยังแน่นอนครับ ไม่ใช่ตัว limit นะ อันนี้ skin เฉยๆนะ มากี้สามเมื่อเพิ่มมีวิวนะครับผม ที่เหลือก็จะคล้ายๆกับเดิมเมื่อกี้ ไม่มีพิเศษ มีตัวกัน damage กัน buff นะครับ แล้วตัวเราเป็นตัวเสริมเป็นพอ support ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับ และแน่นอนครับมันตะคู่แบบ High Level เปิดได้ครั้งเดียวแล้วใช้ ไอเม็ดลมอันนี้นะครับแลกได้ในช็อปนะครับผม เมื่อกี้ผมอันนี้นิกไปก็คู่กับสีวะ เคเซตนี้เช็คแล้ว รุย ใช้บัฟเลยก็ได้แล้วมั้ง เอาเป็นว่าผมจะแต่มันก็เหมือนเหมือนกันนะคือมันจะมาใช้ skill ที่เป็นซิลนะครับเพราะงั้นเราใช้กันไว้เผื่อไว้เลยก็ได้เพราะเรามีเมกิสะ
なっちゃうかもね。
ความเป็นไปได้ว่าจะเป็นแค่บัฟไม่ใช่ทำให้ตายก็ค่อนข้างสูงนะตัวนี้เพราะงั้นผมจะ ไม่ใช้อาเทนากัน เรากันไม่กัน ไงเลือดผมสองหมื่นยังไม่ตายอยู่แล้วนะ
そこ。
เนี่ยบัฟบัฟเพิ่มพลังโจมตีทั้งลมและไฟ
よし。
แต่มันพลาดที่เรามีเซต้านะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบใช้นะเพราะว่า มันยังไม่ถึงขั้นไม่ตายเพราะมันจะกดท่าไม่ตายเราไปก่อน
お願いね、モーさん。すべて失う覚悟はできてるかしら。ありがとう。
ไว้สักหน่อย
シリウスローミネルバスラスト。メテオスウォームイメンス。
เจ็ดสิบห้า trigger แน่นอนครับ เอ้าไม่ขึ้นซะงั้นอ๋อขึ้นนะไม่ว่ามันไม่ขึ้น
さあ、力を示しなさい。
ก็คือเกียร์เต็มนะ
楽しいじゃん。アルベス。
เจอเซต้าบัฟเจ้าก็จะหายไป
焼き尽くしなさい。
ปล้นปล้น
焼き尽くしなさい。我が力の前でひれ伏しなさい。よろしく、アルベス。
そこ、そこよ。
さあ、力を示、我が力に共鳴せよ。
โอเคเราไม่มีวิวเราต้องใช้วิวไว้ก่อน
楽しみましょう。
シリウスロー。ミネルヴァスラスト。メテオスボームイメンス。
ห้าสิบห้าถ้าไม่ตายแน่นอน ยิงหรือเปล่านะ เหมือนโดนหลอกยังไงก็ไม่รู้ยังแล้วกัน
そこよ。
เนี่ยหาหลอกแต่เดี๋ยวตอนห้าสิบทิกเกอร์ไม้ตายแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
感謝します。
すべて失う覚悟はできてるかしら。お願いね、モーさん。あとは私に任せてちょうだい。
แน่นอนนะครับพอหัวจะกันด้วย
守護の女神の加護を授けます。
อาเทนาก่อนเลย
甘い、甘いわ。
ออเซนโดอืมดูเลือดที่ลดนะครับไม่ไม่น่าจะไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะนี่กันไปแล้วนะ
あとはし。
เวลาเราเห็นใกล้ๆ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พยายามหา skill กันไว้เผื่อไว้ก่อนก็ดีนะ
甘い。
นะฮะเพิ่ม charge bar เต็ม
よし、
เราก็ slow มันต่อ
力の前にひれ伏しなさい。
กดลืม ลืมกด ไม่ใช่กดลืม ลืมกด
最高の。
は我が手の中。
เอาง่ายนะ จริงๆผมจะกดใช้กันนะ แต่อยากเห็นเมื่อไหร่อาร์เซนโดเต็มๆ แต่จริงอาร์เซนโดเต็มๆก็น่าจะแรงกว่าที่คิดนะ ต่อให้กันอาจจะไม่รอดก็ได้ เดี๋ยวผมคัดสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะแรงกว่าที่คิด ไม่สิ ผมว่าผมจะไม่โดนเพราะว่า มันจะไม่ได้ตีไม่ตาย นั่นไง โอ้ อด อดโชว์ อดโชว์ อดโชว์นะหนู ว่าจะปล่อยอาร์เซนโดเต็มๆเนี่ย
いいじゃん。
คือมันแรงมาก
こっちも乗ってくる。
แต่เพิ่นถ้าถ้าเราเบรกได้เราก็ไม่กลัว แค่นี้ก็จบ อดไปครับน้องนาจา แต่แรงนะบอกไว้ก่อน เพราะงั้นช่วงสิบถ้าฆ่ามาได้หรือกัดคัดได้ร้อยก็คัดไปก่อนเลย แต่นี่มันไม่รอดแล้วแหละจบ เรียบร้อยครับผม ไม่ได้โชว์จบ อย่างว่าจัดเต็มมาก็เหมือนรังแกมันอยู่แล้วแหละครับ ก็ของที่ drop ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีแชร์เชสเช่นเดียวกันนะครับ ก็ แล้วแต่ดวงอันนี้ ถ้ามีเพื่อนมาช่วยอย่างพวกในกิล ก็จะมานั่ง คิดสกอร์กันนะครับ ว่าใครได้แต้มเยอะกว่าก็จะได้ของชิ้นนั้นไปนะครับ งั้นเรามาดูของที่เขามาหากันนะของ นาจา ก็จะมีไอ เขาเรียกอะไรอะสามง่ามของนาจานะครับ มีทั้งสองแบบทั้ง อ่าแมกนาและไพมอลนะครับผม แล้วก็ยังเป็น drop ของ ที เอ็ม เอ เช่นเดียวกัน มี drop เม็ดไปไปไปแลกของเปิด drop ตัวดั้มแล้วก็ถ้วยเขียวนะครับ ซึ่งเวลาเราตีพวก Impossible เราจะได้ถ้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะ ถ้าเรามาเปิด Impossible ก็ยังมีสิทธิ์ที่ว่าคนจะมาช่วยตี เพราะว่าเขาต้องการถ้วยสีเขียวนั่นเองนะครับ หรือถ้วยลมนั่นเองนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของอาวุธก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเขามาเอาอะไรกันนะครับเอาละครับนี่ก็จะเป็นอาวุธเวอร์ชัน Primal นะครับ ที่มีแสงปิ๊งๆเนี่ยนะ ก็ skill ยิงทำให้ตายเข้าไปแล้วลด defense ของศัตรูนะครับ แล้วก็จะมี skill อยู่สองอันนั่นก็คืออันแรก Boost While Ally Attack for first แปด turn battle นะ ก็คือมีเวลา แปด turn ที่จะมี damage คูณเพิ่มแถมนะครับ ส่วนอันที่สองก็คือ Big Boost นะครับ เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ Cut Vary Max เอช พี นะครับ คือลด เอช พี Max เอช พี ไม่ใช่ลด เอช พี Max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีแบบ Big ซึ่งอันเนี้ยเป็นอาวุธที่ ถ้าโดยความคิดส่วนตัวนะ ผมคิดว่าเขามาเอาอันเนี้ยเพื่อ ไปทำพวกไอ้ one turn kill พวกของพวกศัตรูที่เป็นธาตุดีอะไรพวกนี้นะ เพราะว่า มันเน้นเกมเร็วไง มีเวลา แปด turn ถ้าเกิดเราโจมตีแค่ แปด turn เราก็คุ้มแล้ว แต่ถ้าหลัง แปด turn อาวุธชิ้นนี้ก็จะ drop ประสิทธิภาพลงแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเป็น อ่า เป็นของเวอร์ชั่นของ Magna มันก็แค่เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นใช้กับ Magna เท่านั้นนะครับ อันนี้ใช้กับ Sephiroth นั่นเองนะครับผม ก็นี่ก็จะเป็นอาวุธของ นาจานะครับผม ซึ่งอาวุธเนี่ย ไอเรื่องอาวุธเนี่ยผมพลาดมารอบนึงนะว่า บอกของไพมอลไม่มีแลกใช่ไหม มีนะครับ เดี๋ยวผมไปให้ดูนะครับ เพราะมีคนมาช่วยแก้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
いらっしゃい。旅支度はシェ
ซึ่งเวอร์ชั่นของ อ่าเขาเรียกเวอร์ชั่นของแมกนาเราจะหาได้จากในนี้นะ แต้มประกายแสง แต่ใช่อันนี้เปล่า ไม่ใช่หมวดนี้ แต้มประกายแสงสีทองใช่ไหม อ่า อยู่ที่สีทองนะ ก็คืออันนี้ครับเวอร์ชันของแมกนานะ ดูที่ชื่อ skill มันจะเปลี่ยนชื่อครับ โอเค ส่วนของอาวุธมันจะไม่ได้อยู่ในหมวดนี้ครับ
いらっしゃい。
มันอยู่ trade
冒険で手に入れたトレジャーとアイテムの交換ができちゃいます。
เลือก weapon นะครับ เลือก อันนี้จะเป็น Primal Weapon นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีครบทั้งห้าตัว แต่ สิ่งสำคัญก็คือดูของที่มันใช้ครับ หัวนาตาคุ ไอ้เขาเรียกอนิมาดิ ไปเรียกหัวอนิมาร้อยชิ้นกับแบบสีทอง เท่ากับว่าอันเนี้ยสิบแลกอันเนี้ยได้หนึ่งนะ เท่ากับเนี้ยร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบเท่ากับเราต้องหา ไอ้เม็ดของนาตาคุสองร้อยหกสิบเม็ดเพื่อมาแลกชิ้นเดียวนะครับ โคตรจะเปลือง โคตรจะแบบ เสียเวลาสุดๆ เพราะว่าไอ้หัวพวกนี้เอาไว้ใช้ทำอย่างอื่นได้อีกนะ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าอาจจะไม่คุ้มก็ได้ที่จะมาแลกนะ อาจจะเก็บไว้ทำดีกว่า แล้วก็เผื่อฟลุก drop อาจจะดีกว่าหรือเปล่านะ อันนี้ก็แล้วแต่ช่างกันเอาเองนะครับผม เอาละครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิป How to รังแกนาจาของเราในครั้งนี้ครับ ก็ถ้าอธิบายข้อไหนหรือให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกไปด้วยนะว่าผมพลาดอะไรไปอีกนะครับคราวนี้ ก็จากที่ผมลองมานี่ซัดจัดเต็มมาก็จะรู้สึกแบบก็สบายจริง แต่อาจจะต้อง ลอง drop หน่อยไหมเผื่อเราจะได้หาคำถามว่า เราสามารถเดี่ยว high level ตอนที่พลังโจมตีได้สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะลองดูแล้วกันนะ เดี๋ยวจะลองตัวที่ตัวถัดไปอะตัวนี้ก็ถือว่าจัดไปเป็นอยู่ที่ประมาณพลังโจมตี เจ็ดหมื่น นะ ส่วนตัวปกติที่ สามหมื่นหกพัน สามหมื่นหกพัน ก็ยังไม่ค่อยตึง เจ็ดหมื่น ก็ไม่ค่อยตึงเหมือนกัน เพราะงั้นเดี๋ยวจะลดอีกสักหมื่นหนึ่ง แต่ของตัวธรรมดาน่าจะลดเหลือสามหมื่นดูก่อนนะ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมท่านใดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับสำหรับผู้ชมท่าน YouTube ส่วนผู้ชมทางด้าน Facebook อย่าลืมกดถูกใจเพจและติดตามเพจไว้ด้วยนะครับผม และหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะมา เล่นฟาร์มของกันด้วยกันแบบเล่นๆนะครับ ก็สามารถมาได้นะครับ ผมจะไลฟ์เกม Granblue ช่วงประมาณวันจันทร์นะครับ ประมาณสองทุ่มขึ้นไปนะครับ กับวันพุธนะครับ ถ้าไม่มีผิดพลาด ผมจะไลฟ์เกม Granblue อยู่สองวัน ส่วนอีกสองวันที่เหลือจะเป็น ไลฟ์เกมทั่วไปนะครับผม ส่วนคลิปเกม Granblue ก็จะมีให้ภายในวันจันทร์กับวันศุกร์ของทุกอาทิตย์นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม เอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย